ร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมพร ห้องประชุมพระเทพมงคลเมธี วัดมหาธาตุ ตำบลในเมือง อำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนม โดยโครงการในระยะที่สอง มีระยะเวลา ห้า ปี ตั้งแต่ปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปี พศ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ด้วยเหตุนี้ อำเภอนาทมจึงได้จัดกิจกรรม kick off โครงการวัดประชารัฐสร้างสุข อำเภอนาทม เพื่อขับเคลื่อนงานวัดประชารัฐให้เป็นรูปธรรม โดยมีการจัดกิจกรรมจิตอาสา ทำความสะอาดบริเวณวัด
นาทม ที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ ทุกท่านครับ ก็วันนี้ถือว่าเป็น นิมิตหมายอันดีนะครับ จังหวัดนครพนมเรานะครับ ได้กำหนด kick off โครงการวัดประชารัฐสร้างสุข นะพร้อมกันทั้งทั้ง สิบสอง อำเภอ นะครับ ในวันนี้